ยผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้างตราช้าง รถขุดคูโบต้า 3-8 ตัน ฟิล์มกรองแสงติดอาคารและที่พักอาศัยสมาร์ทเทค ยังอยู่กันในข้อที่ 3 กับคำถามที่ว่าทำไมคอนโดที่เพิ่งสร้างเสร็จจึงมักมีเสียงก้อง ข้อกอไก่ห้องแคบ ข้อขอไข่ผนังแข็งแรง หรือข้อควายขาดการตกแต่งภายใน ซึ่งทั้ง 3 คู่นี้เลือกที่จะตอบคอควาย ขาดการตกแต่งภายในเหมือนกันหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับว่าในข้อนี้ 2 คู่ที่อยู่ชั้นล่างสุดจะมีโอกาสได้ขึ้นไปอยู่ที่ชั้นบนกับเขาบ้างหรือไม่
ขอให้ถูกต้องนะครับ มันขาดการตกแต่งต่างๆและที่อธิบายความมานั้นถูกต้องหมดเลยเพราะฉะนั้นเสียงเดินทางไปมันเจอผนังก็ก้องหมดเลยถ้าหากว่ามีอุปกรณ์ใดๆมาวางไม่เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะมาซับเสียงเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์ต่างๆของ SCG มาช่วยซับเสียงด้วยได้แล้วถ้าเกิดไม่มีการซับเสียงนี่พูดไปมันเหนื่อยมากนะพูดไปทีตกลงให้ฟังคำไหนนะคำที่8หรือ9หรือ11เนี่ยมันก็ไม่ถึงหูเราสักทีหนึ่ง
คุณผู้ชมครับบ้านหรือคอนโดที่สร้างเสร็จใหม่ๆภายในห้องจะมีแต่พื้นผนังและก็เพดานโล่งๆจึงเกิดการสะท้อนของเสียงได้ง่ายแต่พอหลังจากมีการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์หรือมีการติดตั้งผ้าม่านและพรมเข้าไปสิ่งเหล่านี้จะช่วยในการดูดซับเสียงหรือหักเหเสียงสะท้อนจนทำให้เสียงที่ก้องภายในห้องนั้นหายไปยังไงล่ะครับโดยในปัจจุบันผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดมักจะพบปัญหาเสียงดังจากห้องข้างเคียงการควบคุมเสียงสะท้อนหรือการป้องกันเสียงที่เกิดจากภายนอกคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้วัสดุดูดซับเสียงที่ติดตั้งง่ายเพียงก่อผนังเบาใส่วัสดุอะคูสติกแล้วปิดทับด้วยแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือใช้วัสดุ acoustic silent เพียงเท่านี้ก็ลดปัญหาเรื่องเสียงรบกวนเพื่อสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการทำงานหรือพักอาศัยนั่นเองครับ ยังดีนะครับที่ตอบถูกเหมือนกันหมดอย่างนี้ก็ยกขบวนกันพาขึ้นไปที่ชั้นถัดไปได้เลยครับซึ่ง2คู่ที่ตามอยู่อย่างคู่ของคุณอูโน่และคุณกีกี้และคุณรอนกับคุณตี๋ตอนนี้ก็ได้ขึ้นไปที่ชั้น 1 10,000 บาทแต่คู่ของคุณเกรซที่ตอนแรกอ้อนวอนขอความเห็นใจจากคู่อื่นนี่สิครับตอนนี้นำขึ้นไปอยู่ที่ชั้นที่ 2 20,000 บาทอยู่เพียงคู่เดียวทำให้ตอนนี้เงินรางวัลสะสมของทุกคู่รวมกันเป็น 40,000 บาทแล้วล่ะครับ
อากาศดีไหมครับ
ดีกว่าเดิมค่ะ
อยากลงมาข้างล่างไหมครับ
ไม่ค่ะ
เราถามแล้วนี่เราจะถามว่า
ลงลำบากมากเลย
เนี่ยอยากจะลงมาไหม มีค้อนทุกคู่เลยครับใครจะใช้บ้างครับ ถามทุกคู่ก่อน
ยังไม่ใช้ครับยังไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่ใช้ข้างบนใช้ไหมครับไม่ใช้ ไม่มีการใช้3ข้อแล้ว ข้อสุดท้ายแล้วนะฮะ เราจะพูดคำว่า กระจก กระจกและมีของด้วยเอาของมา
มาแล้วครับกระจกทั้ง3สีของเรามีทั้งสีเขียวสีฟ้าและสีชาเดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะถามว่าอย่างไรกันครับ
กระจกตัดแสงที่เห็นนี้มีสีสันหลากหลายด้วยการเติมสารจำพวกโลหะเข้าไปเพื่อกรองแสงและความร้อนเพราะฉะนั้นทุกอันเนี่ย กรรมวิธีเกิดขึ้นแบบนี้แต่มันคงจะมีความแตกต่างกันจนกระทั่งสีมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นสีเขียวสีฟ้าสีชาถามว่ากระจกตัดแสงสีอะไรเหมาะสำหรับอาคารในประเทศไทยมากที่สุดแล้วเอาเฉลี่ยนะ ก็กอไก่สีเขียวนี่แหละขอไข่สีฟ้าคอควายสีชาข้อสุดท้ายตัดสินครับ
โอ้โหสำคัญนะครับในข้อนี้ทุกคู่นี่ต้องลงมาสัมผัสด้วยตัวเองเพราะว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อ้าวคุณรอนเอากระจกมาส่องหน้าเล่นเลยครับนั่นคุณตี๋ถึงกับสงสัยเลยทีเดียวว่าทำแบบนั้นแล้วจะได้คำตอบที่ถูกหรือไม่ส่วนคุณเกรซท่าทางจะลังเลระหว่างสีฟ้ากับสีชานี่แหละครับเห็นหยิบมาส่องดูอยู่หลายรอบเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสีของกระจกตัดแสงนั้นจะมีผลต่อการใช้งานของอาคารอีกด้วยซึ่งจากตัวเลือกทั้ง3สีในวันนี้ก็พบเห็นได้ตามปกติเลยแหละครับแต่กระจกตัดแสงสีอะไรจะเหมาะสมกับอาคารในประเทศไทยไปดูกันเลยครับ
พร้อมๆกันนะครับเพราะว่ามีผลต่อการแข่งขันนะฮะพร้อม ชูแล้วครับอย่างเดียวสิ่งเดียวปั๊บเอาเหมือนหมดเลย เหมือนหมดเลยคนอยู่ข้างบนได้เปรียบมากเลยนะเพราะผิดเท่ากัน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ถูกเท่ากันเปลี่ยนไม่ทันแล้วสิ
วัดดวงไหม
อยู่ที่วางแผนบริหารจัดการเรื่องค้อนกันแล้วล่ะฮะตอนนี้ตอบขอไข่นะฮะ ก็คือสีฟ้า สีฟ้าเอาฟังผู้นำหน่อย
แต่ละสีอย่างสีดำเนี่ยถ้าเข้มสุดมันก็จะดูดแสงที่สุดนึกออกปะคะถ้าสีดำหรือสีที่เข้มเนี่ยยิ่งเข้มเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดูดแสงทำให้ร้อนก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเป็นอันไหนดีระหว่างสีฟ้าหรือสีชาแต่สีเขียวไม่น่าจะใช่อันนี้ไม่ทราบนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเดาเพราะว่ามันอ่อนไป
สีชาสีชา สีชา อ๋อ ฮะ เพราะอะไรถึงไม่ใช่เพราะอะไรฮะ อ่อนเกินไป
อ่อนเกินไปค่ะ
อ่อนสุดให้เขียวกลางๆฟ้าฟ้าเข้มๆเป็นสีชานู่นสีเข้ม
ใช่ ใช่ค่ะ
สองคู่เหมือนกันไหมครับเชิญ
ที่คิดไว้ตอนแรกเหมือนจะเป็นสีชา
เหมือนกันเลย
แต่ว่าใช่ครับแต่ว่าตอนหลังมาคิดดูอีกทีว่าสังเกตถ้าที่สังเกตนะครับไม่รู้สังเกตถูกหรือเปล่าคือตามตึก
ก็สองคู่ถูกป่ะล่ะ
คือเราสองคนมีความเห็นว่าเราไม่ค่อยเห็นว่าตึกอาคารในประเทศไทยคือเป็นกระจกสีชา
ไปถ้าตามที่เราเห็นขับรถผ่านเดินผ่านเห็นอยู่ทำไมนะ
จะเห็นส่วนใหญ่เป็นสีเขียวสีฟ้าครับผม
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเห็นไม่เขียวก็ฟ้าแล้วก็อันนี้ผมก็ อันนี้ส่วนตัวบ้านผมอะห้องผมก็ใช้สีฟ้าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เดา
ไม่รู้เหมือนกันรอนทำไมตัดเขียวเพราะอะไรอ่ะ
ครับ
ผมชอบสีฟ้าครับ <laughs> ง่ายสุดแล้ว
เป็นคนชอบง่ายเลยชอบ โอเคมาคู่สุดท้าย
ก็ง่ายๆเลยคือสีฟ้าคือแบบมันให้ความรู้สึกเย็น มันให้ความเหมือนเป็นน้ำแข็งเป็นความเย็นอะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็น่าจะเป็นสีฟ้าแล้วก็เคยขับรถไปแล้วแบบมองไปตึกสูงๆมันจะเป็นแบบว่าแสงแดดกระทบมา
ฟ้าฟ้า
แล้วก็ตึกเขาจะมีสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมาดูนะครับว่าอายหมู่ <laughs> หรือเฮหมู่นะ กระจกตัดแสงสีอะไรเหมาะสำหรับอาคารในประเทศไทยมากที่สุดทุกคนตอบขอไข่นะฮะคือสีฟ้าคำตอบคือ
คือ
ไม่ใช่สีชา
ว่าแล้วว่าโจทย์ต้องหลอกเราเพราะว่าเห็นครั้งแรกปั๊บจะรู้สึกว่าสี
คำตอบคือ ข้อ
โอ้โหมาดูกันครับว่าในข้อนี้จะตอบถูกกันหมดทั้ง3คู่หรือไม่
กอไก่สีเขียวครับ สีเขียวครับเป็นสีเขียวนะฮะ
แม่คำตอบออกมาเป็นสีเขียวตอบผิดทั้งหมดเลยครับข้อนี้ เนื่องจากสภาพอากาศของประเทศไทยนี่มีแสงแดดแรงจัดการเลือกใช้กระจกควรเลือกชนิดที่มีความร้อนผ่านเข้ามาได้น้อยซึ่งกระจกสีเขียวหรือนิยมเรียกกันว่ากระจกเขียวตัดแสงนอกจากจะมีคุณสมบัติดูดซับความร้อนไว้ที่ผิวกระจกได้ดีแล้วยังยอมให้ปริมาณแสงผ่านได้อย่างเหมาะสมอีกด้วยจึงทำให้สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ภายในอาคารได้โดยที่ไม่ทำให้ความร้อนในอาคารเพิ่มขึ้นจนมากเกินไปถือเป็นกระจกที่ทำให้เกิดการประหยัดพลังงานทั้งทางด้านแสงสว่างและอุณหภูมิอีกด้วยเลยครับ
เอาละไม่ได้มีการเพิ่มเติมจากนี้ไป ยุติหมดแล้วเหลือแต่การใช้ค้อนเท่านั้นเองว่าจะใช้กันยังไงดี
ทำลงเหรอ
ใครจะใช้ค้อนบ้างครับ
ต้องใช้อยู่แล้วครับต้องใช้
โชว์พลังเลยใครจะใช้ก่อนครับ จัดการชูเลยครับ เอาละใช้สิทธิ์แล้วนะครับมาเชิญเลยครับไปแล้วครับ
เฮ้ยเราหลบก่อนไหม
โอ้ยชายหนุ่มครับขึ้นไปข้างบนครับ โอ้โห
ขอยาไม่ค้างนะว่าบ้านน้ำท่วม
จัดการแล้วครับเชิญ
โอ้โหถึงจะเป็นนางเอกก็ไม่ได้รับความปราณีจากค้อนสายฟ้าของเราครับทำให้ต้องตกลงมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งร่วมกับอีก2คู่จะมีใครใช้พลังจากค้อนสายฟ้าอีกไหมล่ะครับ
มีใครใช้ต่อไหมครับถ้าไม่ใช้3คนก็ ชิงกันหมดเลย คุณจะจัดการคนที่เขาทุบคุณลงไปก็ได้หรือ2คู่
ไม่ใช้ค่ะ
โอ้โหสปิริตหญิงสาวนะไม่ใช้ให้แข่งคู่หมดเลยนะฮะ
แหมใจดีแบบนี้อาจจะไม่ได้ช่วยทำให้กลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้ก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ทุกคู่กลับมามีโอกาสเท่ากันทั้งหมดแล้วทำให้ไม่มีใครได้รับเงินรางวัลพิเศษจากค้อนสายฟ้าเนื่องจากไม่มีผู้ที่ชนะจากคำถามปกติ4ข้อเดี๋ยวเราไปชมการตัดสินหาผู้ชนะในข้อที่5กันครับ
ตัดสินแล้วนะฮะใครจะเป็นคู่เดียวที่จะเข้าชิงบ้าน SCG Harm เลยดูภาพนี้ก่อนดีกว่าเชิญชมเห็นอะไรบ้างฮะบางนา
บางกะปิ
บางกะปิเห็นอะไรอีก
บางซื่อบางเขน
บางเขน
บาง
โพ
บางนู่นบางนี่บางทั้งนั้นเลยคำว่าบาง หมายถึงอะไรครับ ได้ยินได้เห็นโอ้โหแล้วก็ชื่อเต็มไปหมดเลย
โอ้โหเจอคำถามเข้าไปทั้ง3คู่ถึงกับอึ้งครับเพราะว่าข้อนี้ถือเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกันจริงๆคุณผู้ชมเองก็เคยจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับกับการเรียกชื่อสถานที่ต่างๆที่นำหน้าด้วยคำว่าบางแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าคำว่าบางมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ
กอไก่ครับ หมายถึง บ้าน บางก็คือบ้านนั่นเองนะฮะไม่ใช่แล้วครับขอไข่ครับ หมายถึง มาก บางก็คือมาก ไม่ใช่แล้วครับคอควายครับบางต้องหมายถึงสิ่งนี้ครับติดน้ำครับ
ต้องวิเคราะห์กันให้ดีนะครับในข้อตัดสินนี้ ซึ่งคู่ของคุณเกรซจะได้ตอบก่อนครับตามมาด้วยคู่ของคุณรอนกับคุณตี๋และคุณอูโน่กับคุณกิกกี้ตามลำดับครับ
คู่แรกได้มาแล้วนะฮะพร้อมนะคุณแม่ยกเลยครับ ขอไข่นะฮะ มาผมถึงคุณรอน โอ้โหนี่ประหาร
กอไก่
ยุทธหัตถีแล้วเนี่ยมีปล่อยฉุบแล้ว
โอเคครับ
เหลือกอไก่บ้านกับคอควายติดน้ำยกครับ
ครับ
ปึ้ง สุดท้ายก็ต้องยกแล้วนะก็คือ
กอไก่
กอไก่ คุณกี้กอไก่ตรงกับที่เราคิดไหม
ตรง
ตรงเราอยากได้ตรงนี้อยู่แล้วโอเคกลับมาคุณรอน ขอควายเป็นสิ่งที่เราอยากได้ไหมหรือจริงๆเราอยากได้ขอไข่
ไม่บ้าน ก็ติดน้ำครับตอนแรก
ไม่บ้านก็ติดน้ำแปลว่าคุณขอไข่คุณก็ไม่เอาอยู่แล้วนี่มันสมปรารถนาทุกคู่เลยนะเนี่ย ถูกป่ะนะสาวๆก็อยากเลือกขอไข่ก็คือมากเอานะครับหนึ่งคู่จะเป็นใครครับรับ 30,000 เพราะตอนนี้อยู่ในชั้น 13,000 คู่เลยนะกินรวบไปด้วยนะฮะและชิงบ้าน SCG Harm โดยอัตโนมัติเลยนะครับคำว่าบางหมายถึงข้อ
เอาละครับคุณผู้ชมใครกันแน่ที่จะตอบได้ถูกในข้อนี้และรับเงินรางวัลทั้งหมดไปครองพร้อมกับได้รับสิทธิ์เข้าไปชิงบ้าน SCG Harm หลังที่ 2 ปลายปีนี้ทันทีอีกด้วยครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ